ทำไมเสียงฟ้าร้องมาช้ากว่าฟ้าแลบ ความแตกต่างของความเร็ว แสง และเสียง และการทำงานของสมองที่ประมวลผลไม่เท่ากัน คุณเคยตกใจกับปรากฏการณ์ฟ้าผ่าหรือฟ้าแลบไหมครับ เมื่อคุณเห็นแสงวาบของฟ้าแลบก่อน และตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องที่ดังกึกก้องในอีกหลายวินาทีต่อมา ปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกพายุฝน และเป็นคำถามพื้นฐานที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของกฎทางฟิสิกส์ที่ควบคุมโลกของเรา แม้ว่าฟ้าแลบและฟ้าร้องจะเกิดขึ้นพร้อมกันณจุดที่เกิดฟ้าผ่า แต่สิ่งที่ทำให้พวกมันเดินทางมาถึงตาและหูของเราในเวลาที่แตกต่างกัน คือความเร็วที่ต่างกันอย่างมหาศาลของแสงและเสียง ความเร็วของแสงเดินทางได้ถึง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งเร็วพอๆกับการเดินทางรอบโลกได้ 7 รอบใน 1 วินาที ขณะที่เสียงเดินทางในอากาศได้เพียงประมาณ 0.34 กิโลเมตรต่อวินาทีเท่านั้นเอง หากคุณสามารถนับเวลาที่ห่างกันระหว่างฟ้าแลบและฟ้าร้องได้ นั่นหมายความว่าคุณมีเครื่องมือวัดระยะห่างของพายุที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าความเร็วของแสงและเสียงแตกต่างกันแค่ไหน เราจะใช้ความต่างนี้ในการคำนวณระยะห่างได้อย่างไร และทำไมเสียงฟ้าร้องถึงมีลักษณะเป็นเสียงครืนครืนยาวนาน แทนที่จะเป็นเสียงเปรี้ยงสั้นๆครับ ใช่ครับ ความล่าช้าของฟ้าร้องไม่ได้เกิดจากเสียงเดินทางช้าลง แต่เกิดจากความเร็วของแสงที่เหนือกว่าเสียงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ คำถามที่ต้องตอบก็คือทำไม ความเร็วของแสงถึงเร็วกว่าเสียงขนาดนั้น ยินดีต้อนรับสู่ Why Theory Studio ครับ ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกทฤษฎีความรู้รอบตัว ตั้งแต่จักรวาลไปจนถึงกลไกในสมอง ในสไตล์การเล่าเรื่องที่กระชับและเข้าใจง่ายที่สุด ทำความเข้าใจความเร็ว 1. ความเร็วของแสง Speed of Light C ในสุญญากาศ ความเร็วของแสงอยู่ที่ประมาณ 299 ล้าน 792 กิโลเมตรต่อวินาที ในทางปฏิบัติ การเดินทางของแสงจากจุดที่เกิดฟ้าแลบมาถึงตาเรา ถือว่าเกือบจะทันที instantaneous 2. ความเร็วของเสียง speed of sound ความเร็วของเสียงขึ้นอยู่กับตัวกลางและอุณหภูมิ โดยเฉลี่ยในอากาศที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส เสียงเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 343 เมตรต่อวินาที หรือ 0.343 กิโลเมตรต่อวินาที 3. กลไกการเกิดฟ้าร้อง ฟ้าแลบคือการปล่อยพลังงานไฟฟ้ามหาศาล ซึ่งทำให้อากาศโดยรอบมีความร้อนสูงมาก สูงถึง 27,700 องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ถึง 5 เท่า การขยายตัวของอากาศอย่างรวดเร็วและรุนแรงนี้ คือสิ่งที่ก่อให้เกิดคลื่นกระแทก shock wave ที่เราได้ยินเป็นเสียงฟ้าร้อง กลไกทางฟิสิกส์ของการเดินทาง ประเด็นที่ 1 การเดินทางทันทีของแสง instantaneous light travel เนื่องจากความเร็วของแสง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที เร็วกว่าความเร็วของเสียงประมาณ 0.34 กิโลเมตรต่อวินาที ประมาณ 870,000 เท่า ในระยะทางที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับพายุ แสงจึงเดินทางมาถึงตาเราได้เร็ว จนเราถือว่าไม่มีความล่าช้าในทางปฏิบัติ ประเด็นที่ 2 การอาศัยตัวกลางของเสียง Sound requires a medium แสงสามารถเดินทางผ่านสุญญากาศได้ แต่เสียงเป็นคลื่นกล mechanical wave ที่ต้องอาศัยตัวกลาง เช่นอากาศ ในการสั่นสะเทือนเพื่อเดินทางมาถึงหูของเรา และเนื่องจากตัวกลาง อากาศ มีความหนาแน่นต่ำ เสียงจึงเดินทางได้ช้ามาก ประเด็นที่ 3 การคำนวณระยะทางแบบง่าย the 3 second rule เราสามารถใช้ความแตกต่างของความเร็วนี้ในการคำนวณระยะห่างของพายุได้อย่างง่ายดาย ทุกๆ 3 วินาทีที่นับได้ระหว่างฟ้าแลบกับฟ้าร้อง จะเท่ากับระยะห่างประมาณ 1 กิโลเมตร หรือ 5 วินาทีต่อ 1 ไมล์ เนื่องจากเสียงเดินทางได้ประมาณ 1 กิโลเมตรใน 3 วินาที ประเด็นที่ 4 เสียงครืนครืนยาวนาน The Rolling Thunder Effect ฟ้าร้องไม่ได้ดังเปรี้ยงสั้นๆ แต่เป็นเสียงครืนครืนที่ยาวนาน เหตุผลคือ สายฟ้ามีลักษณะเป็นทางเดินที่ยาวมาก หลายกิโลเมตร เมื่อเสียงถูกปล่อยออกมาตามแนวสายฟ้า เสียงจากส่วนที่ใกล้ที่สุดจะมาถึงหูเราก่อน และเสียงจากส่วนที่ไกลออกไป จะตามมาถึงช้าๆทำให้เกิดเป็นเสียงกึกก้องที่ยาวนาน ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้อง 1. ความเร็วเหนือเสียง Supersonic Speed ปรากฏการณ์นี้คล้ายกับเครื่องบินไอพ่นที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียง Mach Speed เราจะเห็นเครื่องบินผ่านไปก่อน ที่จะได้ยินเสียง Sonic Boom คลื่นกระแทกที่มันสร้างขึ้น 2. ความเร็วของเสียงในตัวกลางต่างๆ ความเร็วของเสียงจะแตกต่างกันอย่างมากในตัวกลางอื่น ๆ เช่น ในน้ำทะเล เสียงเดินทางเร็วกว่าในอากาศเกือบ 5 เท่า และในเหล็กกล้า เสียงเดินทางเร็วกว่าในอากาศเกือบ 15 เท่า 3. ความผิดพลาดของสมอง สมองของเรามักจะประมวลผลแสงก่อนเสียงเสมอ เนื่องจากสัญญาณภาพเดินทางถึงสมองเร็วกว่าสัญญาณเสียง และมีความน่าเชื่อถือสูงกว่าในการตัดสินใจเอาตัวรอด ทำให้เราไม่เคยรับรู้เหตุการณ์ทั้งสองอย่างพร้อมกันได้เลย ดังนั้นคำตอบสุดท้ายแบบชัดเจนและละเอียดที่สุดก็คือ เสียงฟ้าร้องมาช้ากว่าฟ้าแลบ เนื่องจากความแตกต่างของความเร็วที่ใช้ในการเดินทางผ่านอากาศ โดยแสงที่สร้างฟ้าแลบเดินทางด้วยความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งมาถึงตาเราได้เกือบจะทันที แต่เสียงที่สร้างฟ้าร้องเดินทางด้วยความเร็วเพียงประมาณ 0.34 กิโลเมตรต่อวินาที ความล่าช้าที่สังเกตได้ คือเวลาที่เสียงต้องใช้ในการเดินทาง จากจุดเกิดฟ้าผ่ามาถึงตัวผู้สังเกต ซึ่งเราสามารถใช้ความล่าช้านี้ในการประมาณระยะห่างของพายุฝนได้ จบไปแล้วกับความรู้ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัว สรุป ฟ้าร้องช้ากว่าฟ้าแลบ เพราะความเร็วแสงเร็วมาก versus ความเร็วเสียงช้ามาก ทุก 3 วินาทีที่นับได้คือระยะห่าง 1 กิโลเมตร และเสียงฟ้าร้องครืนครืนยาวนาน เพราะแนวสายฟ้าที่ยาว แล้วคุณล่ะครับ คุณเคยลองคำนวณระยะห่างของพายุฝนด้วยตัวเองไหม และมีปรากฏการณ์อื่น ๆ อีกไหม ที่คุณอยากรู้ว่าทำไมมันถึงมาถึงเราไม่พร้อมกัน ลองคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวทฤษฎีวิทยาศาสตร์ ที่เปิดมุมมองใหม่ ๆ และทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดแบบนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดว้าวอีกเพียบแบบนี้ กดติดตามช่อง Why Theory Studio ไว้ได้เลยนะครับ